ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกับผมนายกล่องส้มเดิมวันนี้จะมาเล่นเกม Talking to My Dad ก็คือ ก็เป็นเกมที่เราจะคุยกับพ่อระหว่างที่เรานั่งรถคือทุกคนคงจะมี moment แบบนั้นนั่นแหละคือแบบนั่งไปยาวๆนั่งกลับบ้านอะไรทุกอย่างก็แบบมีคุยกับครอบครัวคุยกับพ่อเหมือนแบบพ่อมารับก็โอเคนั่งรถไปกับพ่อแล้วก็คุยกันแต่มันก็คงไม่เกิดขึ้นง่ายๆอันนี้ง่าพ่อน่าจะมารับแบบเราจะมหาลัยอ่ะประมาณนั้นเลย โอเคเราจะตั้งชื่อนะครับว่าผมตั้งชื่อว่า OB แล้วกันเนาะ แล้วฉันเจอเพื่อน I meet your friend dad โอเค ฉันเจอพ่อของเพื่อนเธอเมื่อวันก่อนด้วยแล้วนะ ชื่อเขาชื่อว่าอะไรนะ คนไหนอะพ่อ โอบี ฉันขอถามฉันคุยกับเธออยู่นะ เธอก็รู้นี่เพื่อนเธอจากที่โรงเรียนม.ปลายไง เธอก็รู้นี่ว่าฉันพูดถึงใครอ่ะ คาริมเหรอ ไม่คิดว่าไม่ใช่นะ เป็นคนที่ พ่อทำงานเกี่ยวกับ วิทยุอ่ะ พวกเราเคยไปที่ออฟฟิศเขาครั้งหนึ่งนะ เมเฮกิเหรอ บางทีเรามั้งพ่อก็จำไม่ได้อ่ะ น่าจะใช่เขาแหละครับ ถ้าแกว่าอย่างนั้นก็นะ แล้วมีอะไรเหรอ เออ ฉันเจอพ่อของเขาเมื่อวันก่อนและ เขาถามเกี่ยวกับเธออะ ฉันบอกเขาไปว่าเธอกำลังอยู่มหาลัย ฉันก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวว่าเธอกำลังเรียนอยู่ว่าอะไรหรอกนะเพราะฉะนั้นฉันก็เลยพูดว่าทำเกี่ยวกับ computer programming ก็คือเขียนโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมอ่ะ อ๋อผมทำไอ้นี่นะมันเป็นไอ้นี่นะ Interactive Media ต่างหากล่ะพ่อ Interactive อะไรนะ Interactive Media อ่ะ มันก็เหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างของการวิศวะคอมกับ Visual Art อ่ะ โอ้ แล้วมันต่างอะไรจากที่พ่อพูดหรอ มันไม่ใช่แค่เขียนโปรแกรมอ่ะพ่อ มันก็มีหลายๆอย่างแบบวาดรูปด้วยอะไรเงี้ย ผมก็แบบมีดีไซน์เกมมันก็มีประสบการณ์มันค่อนข้างที่จะเยอะกว่านั้นอ่ะ อ้อลูกเป็น graphic designer เออเป็นเหมือนกัน เรียนเกี่ยวกับวิสาหะอย่างงี้บอกโอ้เป็นเขียนเว็บใช่ไหมเขียนง่ายๆใช่ไหมลูกอ๋อไม่ใช่ครับผมเก็บข้อมูลครับ ผมเก็บรักษาข้อมูลครับ อ่ะใช่ไปแล้วกันอ่ะขี้เกียจตอบละ เคยก็เคยแก้งอาจจะผูกแบบนี้ตั้งแต่แรกสิ เอ้ากูผิดเหรอ อยากเปิดวิทยุไหม ได้ครับแน่นอน เปิด โอ้ย บรรยากาศดีมาก นี่มันเยี่ยมไปเลย อยากจะเปลี่ยนด้านงานเข้ากึ่งกลางอ่ะ ชอบไหม ใช่ชอบ พ่อก็ด้วย แล้ว ได้ไปเห็น รูปภาพฮันนีมูนของพี่สาวแกหรือยังอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว มันดูดีเลยใช่ไหมอ่ะ พี่ผมก็เคยไปฮันนีมูนนะ แกรู้ไหม ก็แกเป็นคนเดียวในครอบครัวแล้วนะที่ยังไม่แต่งงานตอนเนี้ย ถึงจะ น่าจะถึงเวลาของแกแล้วมั้ง <laughs> ก็จะไม่มีแฟนเลย เร็วๆเนี้ยมั้ง มาไม่เร็วนี้หรอกมั้ง แกยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย โอ้พ่อ ยังไงก็ตามเพื่อนที่ชื่อว่าเจ๊กเป็นไงมั่งอ่ะ เธอก็โอเคดีนะพ่อและ อะไรพ่อ แค่นั้นเหรอ ใช่ก็แค่นั้นแหละพ่อฉันไม่รู้นะว่าพ่ออยากให้ผมพูดว่าอะไรอ่ะ พ่อ ทำไมเป็นงี้ตลอดเลยอะไรเหรอ ก็รู้นี่ว่าพ่อพูดว่าอะไรรู้เรื่องอะไรอยู่อ่ะ แล้วพ่ออยากให้ผมพูดอะไรเหรอ ไม่รู้ดิก็เธอเรียนโอเคไหมเธอเป็นไงมั่งก็แค่แบบอะไรก็ได้อะใหม่ๆอะ เขาใหม่ๆอะ พวกเราเป็นเพื่อน ไม่ใช่เหรอ ฉันเป็นพ่อนะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนของนายด้วยพ่อ โทษทีนะพ่อไม่อยากที่จะทำแบบนี้กับพ่อหรอกนะ ก็แค่ไม่ค่อยมีอารมณ์คุยอะไรพวกเนี้ย นี่พ่อพูดอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะไม่ โกรธหรือเปล่าเนี่ย ไม่ก็แค่ไม่ค่อยอยากพูดตอนนี้ ผมเหนื่อยอ่ะ รู้ไหมว่าพวกเราแคร์แกมากแค่ไหน แม่ของแกพี่สาวแกก็พี่ชายแก ป้าแกลุงแกแล้วก็ย่าของแก พวกเรารักนายมากเลยรู้ไหมแล้วพวกเราก็คิดถึงนายทุกวันเลย คิดถึงไหมตอนที่ไปที่โรงมหาลัยอ่ะใช่ก็คิดถึงนะก็แน่นอนอยู่แล้ว แล้วถ้างั้น พวกเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะ พวกเราทำร้ายทำให้งานทำให้เราโกรธหรือเปล่าวะ ไม่ครับพ่อ พวกคุณแม่ทำอะไรเลย แล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมไม่รับสายโทรศัพท์เลยอ่ะ บางทีพวกเรา ไปก็ไม่ยินข่าวของแกเป็นสัปดาห์เลยนะ แกรู้ไหมว่านี่มันไม่ปกติเลยใช่ไหมอ่ะ แม่แกแล้วก็ฉันแล้วก็พ่อก็รู้สึกเป็นห่วงมาก พวกเราไม่รู้เลยว่าแกโอเคดีหรือเปล่าแกจะป่วยหรือเปล่า หรือแกเราไม่รู้เลยว่าแกเป็นหรือตายตอนเนี้ย ไม่แคร์พวกเรามากหรอว่าพวกเราจะสื่อแบบนี้ เราแน่นอน แล้วทำไมอ่ะ พวกเราควรที่จะโทรหาเพื่อนแกแคร์มั้ยหรอว่าเธอรู้ว่าแกโอเคดีหรือแค่ไหนอ่ะ ไม่ต้องพ่อไม่ต้องหยุดเลยรู้ใช่ไหมว่าผมอ่ะไม่ชอบอะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วคิดเหรอว่าพ่อ enjoy แบบนั้นอ่ะ ให้ผลกับแกไหมว่าทำไมพวกเรา ทำไมถึงไม่อยากคุยกับเราอ่ะ ไม่ผมก็ไม่รู้อ่ะมันยากที่จะอธิบายนะก็อธิบายออกมาพวกเรามีเวลา โอ้ยเหี้ย ปิดเพลงกันไหมสัก แล้ว คือการที่ผมไม่โทรไปหาครอบครัวเหรอส่วนมาก อายุ่งเนี่ยไม่ใช่แน่นอนบางทีอาจจะแบบอยากอยู่คนเดียวหรอกมั้ง บางทีผมไม่อยากจะคุยอ่ะบางทีเหรอ นี่ลูกบอกว่าไม่อยากคุยเป็นสัปดาห์เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็อย่างน้อยก็ส่งข้อความมาบอกเราสิว่าเธอว่าไงโอเคไหม ทำไมแค่นี้ยังทำไม่ได้อะ OB คุยกับพวกเราหน่อยได้ไหม พยายามอยู่ได้ไหม ผมจะพยายาม สัญญาได้ไหมว่าจะไม่เมินสายอีก ใช่ครับพ่อ แย่ใช่ปะ เหี้ยพ่อไม่กวนกลับ เฮ้ย ลูกมีความสุขหรือเปล่าหมายถึง ยัง depressed อยู่เปล่ายังโศกเศร้าอยู่เปล่า โอเคไม่เป็นไรพ่อ จริงเหรอ <laughs> หรือว่าเป็นหวัดก็แหละ แล้ว ด้า what you told me on the phone ครับมันไอเรื่องที่คุยโทรศัพท์เมื่อสิ้นเดือนก่อนอ่ะเดือนที่แล้วอ่ะ เธอลูกดีขึ้นหรือยังอ่ะ ใช่ผมคิดว่าผมดีขึ้นแล้วนะ แกรู้ไหม ตอนที่พ่อไปเรียนอยู่ที่ฝรั่งเศส พ่อ ค่อนข้างแย่มากเลยนะคิดถึงบ้านมากเลย พี่ชายแกก็เหมือนกันเขาก็พยายามพูดว่าเขาอยากจะกลับมาบ้านมากแค่ไหน จะสิ่งที่อยากจะพูดก็คือ เธอลูกกลับบ้านมาได้ตลอดเลยนะถ้าลูกกลางๆแล้วก็ มาอยู่พักสักครั้งก็ได้ พวกรักแกมากนะพวกเราก็อยากให้แกมีความสุข ถ้าเกิดแกมาอยู่กับพวกเราอะ นั่นแหละ ยังไงพวกเราก็เป็นครอบครัวของแกนะ แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีบ้างนะ ผมไม่มีเพื่อน เดี๋ยว ง่ายมีลูกมีอยู่แล้วนี่ ก็ไอ้ผู้ชายเด็กชายเงี้ยไอ้ที่เราคุยก่อนอะไรเงี้ยคาริมเหรอเมเฮเกครับพ่อ <laughs> แล้วพวกเราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ ก็พวกเราไม่คุยกันแกตอนสมัยมัธยมอ่ะพ่อ โอ้ นั่นเหรอ แกก็มีเพื่อนเยอะนะ แล้วก็มีพวกเราด้วย อย่างน้อยก็มีพวกเราอยู่ จะให้พูดก็มาถ้าเกิดแกมาอยู่ที่นี่ พ่อมันไม่ใช่ไอ้นี่ มันไม่ใช่มหาลัยผมชอบมาอยู่มหาลัยมากกว่า แล้วอะไรทำไมอ่ะ ได้คุยกับโค้ชของลูกหรือยังเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย ฮะโค้ชเหรอโค้ชอะไรไงโค้ชไหนอะพ่อ ก็รู้นี่ก็ผู้ชายที่บอกว่าไม่บอกพวกเราเกี่ยวกับเงี้ยเขาเป็นนักไอ้นี่ครับนักจิตวิทยานักบำบัดเขาไม่ใช่โค้ช ลูกก็รู้ไงว่าผู้พ่อพูดถึงอะไรอ่ะ แล้วได้คุยกับเขาบ้างหรือยัง อ๋อก็เกี่ยวกับที่ผมรีเพย์แล้วก็มีค่าทางกังวลอะไรพวกเนี้ย พวกเราก็รู้สึกอย่างนั้นบ้างเป็นบางครั้งแหละ มันไม่ให้บางครั้งหรอกพ่อ ทุกวันเลยตอนที่ผมตื่นมาแล้วผม ไม่อยากทำอะไรเลยอะ ทำอาหารทำงานรีดผ้าออกไปข้างนอก คือทุกอย่างที่ผมรู้มันผม enjoy การเล่นวิดีโอเกมหรือไม่ก็อะไรพวกนี้ ผมพยายามคิดให้มากว่า ถึงเกี่ยวกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าสิ่งที่ผมพบก็คือความสิ้นหวังอะ แล้วก็ความกังวลสิ้นหวังแล้วก็กังวล ผมพยายามที่จะออกมาให้ได้นะพ่อผมพยายามแล้วแต่ว่ามันยากมาก มันเหมือนกับว่าผมอะเป็นอัมพาตเลยอะ แล้วก้อนคองที่ผมพยายามฝืนตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้ก็ผมก็ยังคงแย่อยู่เหมือนเดิมอะ สิ่งที่ผมรู้ก็คือผมไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนแต่ก่อนได้แล้ว ผมก็คงเป็นแบบนี้ไปตลอดแหละ มันไม่สำคัญหรอกว่าผมอาจจะ ออกห่างจาก พวกคุณไปมากแค่ไหน ผมก็ยังคงอยู่ที่นี่แหละ มันคงยังอยู่ที่นี่แหละ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่ผมมีความสุขมาเมื่อไหร่อ่ะ โอ้ย งั้นอาจจะประมาณ ไอ้นี่เปล่าปิดเทอมปีที่แล้วเปล่า ระหว่างที่ล็อกดาวน์อยู่อะ ไม่อะพ่อมันเริ่ม เอาจริงนะผมก็ไม่รู้อะ จำไม่ได้ด้วยซ้ำอะว่ารู้สึกอย่างนั้นตอนไหนอะ แต่ว่าแกก็ไม่เป็นไร เมื่อก่อนแกยังเด็กแกก็มีความสุขนะ แกก็ทำอะไรหลายอย่างไปที่มหาลัยมีเกรดดีๆแล้วก็ อาจารย์ก็ชอบเธอรู้หมดเลยใช่แก ผมไม่มีความสุขอะ ผมไม่มีความสุขเลย มันค่อนข้างที่จะแย่อะ แล้วลูกกำลังจะบอกว่าลูกกำลังไอ้นี่ รู้สึก depressed รู้สึกเศร้าตอนที่ ส่วนมัธยมเหรอ ไม่รู้สิพ่อ มันพูดยากนะมันจำได้ยากมากแล้วก็คิดเกี่ยวเรื่องนี้ยากมากมันแบบเลือนรางมากอะ แต่ว่า ผมจำไม่ได้เลยว่าผมมีความสุขอะ โอ้ยเหี้ย แต่ว่าทำไมอะ ทำไมลูกกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากอะ อนาคตมั้งพ่อ เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ ก็ไม่รู้สิ ผม ไม่รู้ว่าถ้าผมจะหางานไม่ได้จะเป็นไงจะใช้ชีวิตอย่างไงแล้วก็ เรื่องต่างๆอะไรพวกเนี้ยพ่อ งั้นอ่ะมันปกตินะ OB แน่นอนที่แกจะไม่รู้หรอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตน่ะงั้นอ่ะปกติ เธอรู้ไปก่อนกังวลหรอก ผมรู้นะพ่อ ถึงอย่างนั้นถ้าแกหางานไม่ได้แกก็ยังมีพวกเราอยู่นะพวกเราก็อยู่กับง่ายตลอดนั่นแหละอยู่กับลูกตลอดนั่นแหละ ก็แค่กลับบ้านมา ไม่ต้องทำอะไรก็ได้สักครั้งหนึ่ง ผมรู้แล้ว แต่ว่ามันไม่ช่วยหรอก ไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ครั้งที่ผมพูดอย่างนั้น มันก็ทำให้ผมรู้สึกแย่กับเราแบบนั้นตลอดเลย นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวล มันก็แค่มันเป็นสิ่งที่ผมกังวลเกี่ยวกับมันอะ บางที ถ้าเกิดลูกหยุดที่จะ บอกกับตัวเองแบบนั้นก็อาจจะหายก็ได้นะ ผมรู้ผมรู้ ผมรู้แล้วพ่อ นั่นแหละทำไมที่ผมถึงได้มีนักบำบัดอะ ไม่ต้องบอกเรื่องนี้ผมก็ได้ คือการที่พยายามที่จะบอกผมว่าให้ทำอะไรอ่ะ มันก็แค่ทำให้ผมรู้สึกโกรธอ่ะ แล้วก็มันไม่ค่อยทำให้ผมโกรธเลยนะ ไง no it's not gonna get to be max ผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะโกรธคุณนะตอนที่คุณพยายามที่จะช่วยเหลือพ่อช่วยเหลือกับพ่อแก มันไม่ให้ช่วยเลย เพราะงั้นได้โปรด ได้โปรดได้โปรด ปล่อยให้ผมเป็นอย่างนี้เถอะ ไอ้ โอ้มันตึงอ่ะ แล้วแกจะบอกให้พ่อของแกไม่ต้องมามีส่วนอะไรในชีวิตของแกอะไรเงี้ยเหรอไม่แม่จะพูดอย่างนั้น ฉันแกรู้ไหมฉันมีประสบการณ์เกี่ยวกับแกมามากนะ แกคาดหวังให้ฉันที่จะ ไม่ผมพูดว่าไม่อย่าไม่ต้องให้ความไม่ค่อย ผมพูดว่าไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องให้คำแนะนำผมก็ได้ถ้าผมอะไม่ให้ขอมันนะ ถ้าผมต้องการมันอะเดี๋ยวผมจะขอมันเองถ้าเกิดผมต้องการมันอะ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณแค่ คุณลุกล้ำเข้ามาความที่ผมอยู่กับทุกอย่างเลยตอนเนี้ย มันค่อนข้างตึงแล้วตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นได้โปรด พ่อสัญญาของผมหน่อย สัญญาเรื่องอะไรอ่ะ ก็เรื่อง ที่บอกให้ผมมาเลิก stop telling me what you think I should do ช่วยเลิกบอกว่าผมควรจะทำอะไรในอนาคตได้แล้ว ตอนที่ผมไม่ให้ขออ่ะ ไม่รู้นะว่าจะทำได้ไหม ฉันกังวลเหมือนกันนะลูกรัก ฉันก็หยุดทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ โอเคก็ได้ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดพ่อสัญญากับผมได้ว่าผมจะบอกทุกอย่างเลย อืม อะไรอ่ะ สัญญาได้ไหมอ่ะ โอเคก็ได้พอจะทำไม่ดีสุด โอเค เฮ้ย เชคเค เอ็มเค LGBT ครับ กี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 เออเออกีกีกี เนี่ยเออเออ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเออเข้าใจเข้าใจมันก็จะเป็นเรื่องที่บอกครอบครัวยากใช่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  ก็แรกคิดว่าเราเขาจะเป็นอะไรอ๋อคือเขาไม่กล้าบอกว่าเลือกตัวเองเป็นอะไรนี่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยแต่เกมดีเกมดีเกมดีมันให้อารมณ์เหมือนจริงนะให้อารมณ์เหมือนนั่งรถคุยกับพ่อจริงเออ แก๊งฟอร์ฟิงไมเกมเอ้ยเกมดีมากครับเกมดีมากครับอันนี้ชมจากใจจริงเลย คือทำบรรยากาศดีทำอะไรดีหมดเลย มันค่อนข้างโอเคเลยแหละสำหรับเกมนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมไปลืมดูคลิปต่างๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ